สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อาจารย์นะคะ ล้อเล่นนะคะ
อาจารย์จะมาสอนเรื่องอะไรคะ
คนนี้ค่ะ เสียงคนนี้ค่ะ
เอาซี่เอาซี่อ่านเลย
โอ้ยเอา
อ้าว
หนูไม่เอาเสียง
วันนี้เราจะสอนเรื่อง
การ สวนทาง ทวารหนัก <coughs> และการ สวนอุด
ล้วง
สวน
นี่
ล้วง ขี้
<laughs> ไม่ใช่ค่ะอาจารย์ต้องอ่านให้สุภาพนะคะ
<laughs> อุจจาระ
เออ
ที่อัด
อัด
อยู่ที่ตูด <laughs> อัดแน่น
อัดอะไรคะ อาจารย์รู้จักทวารหนักไหมคะ
ฉันไม่ใช่อาจารย์
นิยารู้จักทวารหนักไหมคะทวารหนักอะค่ะ
คือขี้ที่อุดตันอยู่ที่ตูด
ถูกค่ะอ่ะอ่านต่อเลยค่ะ
เราต้องขี่ออกมามันถึงจะออก
อ่า อันนี้นะคะ
การสวนทาง ทวารหนัก
เป็นอะไรคะ
เป็น กระบวนการ ใส่ สาร น้ำ ทอง
ทางไหนคะ
ทวารหนัก
เข้าไปที่ไหนคะ
เข้าภายใน
ในไหนคะ
ลำไส้
ลำไส้อะไรคะ
นั่นก็คือขี้จะเข้าไปใน
ลำไส้อะไรคะ
ลำไส้ ใหญ่
เออ
เราจะกินขี้เหรอ?